โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะ ก็วันนี้เราจะมาทำการแกะหนังสืออีกแล้ว อันนี้เป็น เรื่องที่ไม่ใช่ไททันอีกแล้วนะ ก็ปกติจะสั่งแต่ไททันใช่ไหม อันนี้จะเป็นเรื่อง My Hero Academia เล่มที่ 14 กับSpy x Family เล่ม 1นะ โอ๊ยแป๊บนึงกล้องหล่นอีกแล้ว โอเค ก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะ อันนี้ไม่ได้สั่งจากร้านเดิมที่เราเคยสั่ง อันนี้จากร้านยูโนตูนอูโนตูนนั่นแหละ ปกติเราจะสั่งอีกร้านหนึ่งนะ แต่วันนี้เรามาลองสั่งร้านนี้ดู ก็โอเค เพราะว่าราคามันถูกกว่านะ Spy x Family มัน ปกติมัน 80 อันนี้ 75 นะ ถูกกว่าตั้ง 5 บาทนะถึง
แม้มันจะแค่5 บาทมันก็ถูกกว่าโอเคมาแกะกันเลยดีกว่า นี่คือเราอยากลองอ่านดูนะเรื่อง Spy x Family ทุกคนแกะเราต้องแกะให้มันดีๆนะ โอเคแล้วก็ด้านนี้
โอเค ฟืบเป็นฝอยๆมาอีกแล้วนะ แล้วก็มีอันนี้นะ เดี๋ยวเอาการ์ตูนลงไปข้างล่างก่อน นี่เป็น ฉีกใบมังงะนี่นะ ก็เท่ดีนะ แล้วก็เป็นฉีกๆมาใบอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพระเอกดีกว่า นี่นะ เดี๋ยวไปหยิบอันนี้ก่อนกรรไกร ช่องเราเรียวๆไม่คัดอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า โหห่อแน่นหนามากทุกคนเราจะหาทางแกะได้ยังไง ด้านบน
ไม่ดูหนังสือเพราะว่า มันแกะยังไงนะเนี่ย ห่อมาค่อนข้างดีนะคือก็ดีเกินไป เราไม่เคยแกะแบบนี้ เราหาทางแกะให้ได้ก่อน โอเคได้ละ โอ้ แพ็คมาแน่นหนามากนะ สุดแน่นจริง
ถือเป็นรู แกะได้สักทีทุกคนมันแน่นมาก ดูอันนี้เป็นรูเลยมาฮีโร่ ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวแกะด้านนี้มา มาดูมาฮีโร่กันก่อน สวยมาก อันนี้เป็น ตอน ซีซั่น4นะโอเคเราไม่อยากดูซีซั่น4ในอนิเมะนะเพราะว่ามันขี้เกียจอ่านซับ แต่อันนี้ก็ต้องอ่านหนังสือแทน ต่างกันยังไงวะโอเคไม่เป็นไร ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา ดู Spy X Family กันดีกว่านะเรื่องนี้กำลังดังเลยนะ เห็นเขาบอกว่ากำลังจะเอามาทำเป็นหนังนะ เอ้ย เป็นแอนิเมชัน เร็วๆนี้นะ แต่ก็เพราะว่าไอมังงะมันดังมากนะ โอเค สวยงาม มีตำหนินิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค โอ้ภาพสี อันนี้คือ นี่ปกติมันจะเป็นพิกเซลนะที่เขาแบบดราม่ากันนะ แต่ของเราไม่เป็นนะ พระเอกตัวเอกมีชื่อว่าสนธยานะ ก็คือแบบต้องไปสร้างครอบครัวแบบปลอมๆอ่ะ ซึ่งเราก็ไม่เคยอ่านมาก่อนนะ ก็เลยซื้อเล่มหนึ่งมากับMy Hero นะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อเล่มต่อๆไปอีกนะ เพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้ซื้อไททันมาไง ก็โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นหนังสือกันอีกรอบนะ นี่เราชั้นหนังสือของเราเดี๋ยวเราวางไว้ตรงไหนดี เดี๋ยวขอวางก่อน โอเคนี่นะ เดี๋ยวเปิดแฟลชได้ไหมโอเค เล่มแบบ พวกไททันภาพยนตร์ไททันมันจะเล็กกว่าเล่มพวกนี้นะ เล่มมันเล็กกว่าของสยามอินเตอร์คอมิกนะ มันจะดูใหญ่กว่าเฮ้ยมันจะดูแบบสูงกว่า นะ ส่วนความหนาก็แล้วแต่เรื่องนะ เรื่องนี้ได้ความหนาค่อนข้างน้อยนะ มาดูกระดาษก็ไอ My Hero ค่อนข้างเหลืองนิดนึงนะ อุ๊ยอุ๊ยเอาพังพัง ทุกคนพังตกเดี๋ยวแป๊บนึง พังหมดแล้ว โอเคประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เฮ้ย แบตหมดแล้ว ก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวไปอ่านกันนะ14เล่ม14นะ โอเค ก็แต่ว่าอีกเรื่องที่สนุกที่สุดสำหรับเราก็คือพาพิภพไททันนะ อันนี้คือเราเพิ่งเริ่มดูดาบพิฆาตอสูรนะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะซื้อมังงะมาอีกนะยิ่งดูก็ยิ่งเสียตังค์นะ โอเค ก็เป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็ไว้เจอกันใหม่แค่นี้นะ โอเค บ๊ายบาย นี่ โอเค บาย